ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
มาเล่นอยู่หันเจ้ากัน
ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถครับพี่น้อง เอาครับ เบิ่งเบาบนไถให้น้ำครับ โอ้มาไถเลิกแต่ครับ ฮอดแกนโลกครับ เพราะว่าตัวแรงเฮาค่าล่ะครับพี่น้อง เอียงหนึ่งเสียงเลยพุ่นครับ โอ้พาไปเบิ่งรถแรงครับพาไปเบิ่งรถแรง ดินนานี้ ก็ค่าเป็นธรรมดาล่ะครับพี่น้อง แต่พ่อเพิ่นเอื้อนผมมานำดอกบ่แปลกใจดอกครับ อย่าว่าให้การ ยินบ่ อย่าว่าให้การ ขับรถเบิดรถสามคันยังให้มันลมอยู่น้ำก็บ่มี
เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็โอ้ย จะไปว่าจะไปว่านะ ยี่นี่น่าจะแตกเยี่ยงหวัด
มันจังได้หลายนาทีว่าซั่น เกมเรียบร้อยครับ แต่ว่าไข่ไข่ร้อนขึ้นง่ายนะครับเอาคันนั้นมาตำใบเมีดก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ
คุณผมสายห่าง
เป็นได
โอ้ยก็เห็นผมติดซื่อๆหรอก
บ่
คนที่คอยมันจะเข้ามาติดผม
โอ้
ไปตั้งเฮ็ดไฟพวกเจ้าถ่ายคลิป
ก็เป็นตะเมื่อยแท้ก็เป็นตะเมื่อยแท้
หาทำหาเงินหุ่นพี่น้อง
เอามันตำฮอดพี่สม
โอ้เบิด
<laughs> เบ็ดให้เบ็ดหมองมันโกงให้
งานในเปลี่ยนเราอยู่
ขายนะ
ผมเปลี่ยนเรา หานขี้เมาเจ้าแล้ว
ขายซื้อขายซื้อเก้าแปด
บ่บ่บ่ เก้าแปด
เล่นบ่หัน
เอียงเข้ามาเก้าแปด
เก้าแปดจอมปู้ยขวนนอนจุ่มให้ เอาใช้คือไว้เขาหา จำขั้นลิบ ไอ้เลิกมันก็คือบ่เลิกฝันหน่อย ขวนนั่นเป็นสุมให้ เขาบนรถไถห่างครับอ้าวต่อยค่าได้พอเอา
หมอดซะเนาะ
สิได้คันปั๊มเขาอีกแล้วนี่
โอ้หอดหอดหอด หอดเอาเต้าตุ้น
ก็ยังเป็นแต่ขึ้นอยู่ก็บ่ขึ้น
โอ้ยโยกเน้นไม่ใช่เหรอ
โยกอีกจักบาทนะ
โยกก็ได้แล้วมันตี นอนปี
หาเท้าบนมาต่ำนะครับ นี่ครับเบิ้งเบ้านาผู้ขับติดลมครับ
โอ้ยจะเป็นมันติดเจ้าน้ำมันนะ
โอ
เป็นอะไรกันครับ
้ ครับคือแต่ละพ่อเอา
ไม่พร้อมสิไปออกกันแล้วมันคืออะไร
คือขับว่ามันคนเคยมีรถแท้
ประเทศที่ยังกันนั่น
จังว่าที่
ไทยเพื่อนะครับไทยเพื่อนะครับ
โอ้ โห ส่งหายแท้
พระเอกมากนะครับผม
นี่จะส่ง YouTube อยู่น้ำกันครับจะเฝ้าเบื่อกันนะครับพี่น้องสี่ช่องมันนะครับผม โอ้โอ้โอ้รักหัวเพิ่นเด้อรักหัวเพิ่นเด้อ
ทำได้ว่าวะ
ตำโลดบ่ต้องมีผู้ขับดอก โอ้ใบมีดจนบุ่มเว้ย
ไทยนะไทยนะ
ตายแนวได้ล่ะ
โอ้แบดเบิร์ดไปเลยพี่น้อง งาน
เด็ดเด็ดคือกันครับ เออเออเออเขาบนตำจนก้อนแล้วครับ โอ้ ครับผม มาเบิ่งเขาบนเก็บกูกับงานนี่ โอ้ อ้าว ขึ้นได้บ่ครับพี่น้อง เออ ขึ้นได้จบเจือครับ มาตรฐานครับมาตรฐาน ไปอีกแล้วครับ
ลอกตัว กันอยู่ฮะ
ลงรถ แล้วก็เจ้าสิเฮ็ดรถ ฮะผู้เดียวถือสองเครื่องคือเก่าครับ ช่องปอนรถไถครับครับรอตอมรถไถนะครับพี่น้อง โอ้ โอ้ไปได้เสยครับ ฮะ เอาทางเพิ่นครับพี่น้อง พูดไปไกลๆครับใกล้สิแล้วนะครับ เอาถ้าชมอยู่มุมนี้แหละพี่น้อง มัน สิลมแหน่แต่อยู่มุมเดียวนี่แหละครับ ม่วนอื่นก็บ่ปานใดครับเอามาลองเบิ่งกันใหม่ครับ ว่าสิลมอีกบ่ครับ นี่ครับ ตอหลายหลายครับเพราะแต่ก่อนเป็นป่ายูคาเนาะครับ ป่ายูคาแล้วก็ เพิ่นได้จ้างรถฟอร์ดเพลาเดียวมาเอาออกเนาะครับแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ด ถมตอไว้หลายครับ พวกผมก็ได้มาเอาออกอีกก็หลายตอเติบอยู่นะครับ จั่งได้ส่ำนี้นะครับก็ได้ปรับพื้นที่ แหน่ครับก็จั่งได้มาลงหางนี่ครับ ตัวนี้มาแก้งานให้เพิ่นครับส่ำว่ามาแก้งานให้เพิ่นนะครับ ตอหลายครับไถยากครับ แต่ว่าก็ดีแต่ว่าเป็นดินทรายครับแต่ว่าตอฝังนี่หลายแรงครับ อ้าวผมก็บ่เคยถือสองเครื่องจักเทื่อเลยครับพี่น้องเอ้ย อ้าวมาแล้วครับคุณทั้งคุณ บ่ได้ไปพี่น้อง หาอยู่มุมเก่านี่ครับ บ่าวอุบลมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาขับ แห้งเป็นตะเคียดให้เมียแท้พ่อใหญ่อุบลนี่พ่อใหญ่เฒ่าอุบลนี่ครับ เอาครับมาลุ้นมาชมกันต่อครับ ว่าสิมีช็อตเด็ดมาเห็นอีกบ่ครับพี่น้อง มันก็ฝนก็ทิ่มช่วงไปประมาณสี่ห้ามื้อแล้วครับบ่ตกมานี่ครับ อู้แดดหลายครับตอน โอ้ไถเลิกแท้ เขาอุบลรถไถห่างนะครับ